นะลุงจิ้ง หนูนาไม่ใช่หนูพุกใช่ไหม
ก็หนูพุกนี่แหละแต่มันหนูนานี่แหละ
เออเราจะไปดูหนูนากันที่ตัวมันหน้าตามันเป็นยังไงอะ ได้ไหมลุงแม็ก นี่ เขาไม่กลัวมันกัดมัน นี่ คนเกี่ยวก็เกี่ยวไป คนเกี่ยวก็เกี่ยวไปคนรอจับหนูก็จับไป ดูที่ว่าใครเก่งกว่าใครเพราะว่าหนูมันวิ่งเร็ว ถ้าหนูมันมาทางนี้เราก็จะเพ่นนะ เออคนจับก็จับไป เราดูซิว่าใครจะได้หนูเป็นคนแรกนะจริงไม่ไปจับกับเขามั่ง โอ้ ของนะจริงเกี่ยวไหม ลุงเจ้ง ของลุงเจ้งเกี่ยวไหม เกี่ยว เดี๋ยวดูที่เราจะได้หนูไหม เราจะบอกเขาว่าแมวบ้านเราจับกินหมดแล้ว ได้ไหมพ่อ ฮะ <laughs> อ๋อมันลงรู มันไม่ได้จักตัวเลยโอ้ย แล่นมาทันหนู <laughs> วิ่งไม่ทันหนู เดี๋ยวดูแปลงต่อไป โอ้มันฟัง ลูกแก เกี่ยวไหม
อะไร
เกี่ยวไหม
เดี๋ยวมันเกี่ยวได้ไงรอตั้งนานแล้ว
รอตั้งนานแล้วแบ่งให้หนูตันหนึ่งนะ
ได้
แบ่งให้หนูตันหนึ่งนะข้าวอ่ะ
ต้องไปถามคนที่มันเยอะอันนี้มันไม่เยอะมันมีที่เดียว
ไม่ลุงจิ้งใครมีข้าวเปลือกเอามาให้หนูด้วยนะ
มันก็มีอยู่แหละพวก
หนูเอาข้าวเปลือก
ข้าวขายเนี่ยจะจงอ่ะนะ
ไหนอ่ะ
จงอ่ะ
ตาจงอยู่ไส
เดี๋ยวดูจะจงก่อนจะจงเพราะว่าจะไปขายอยู่
เดี๋ยวดูเอาข้าวลง เหรอ
อันนี้มันข้าวกินมันมีที่เดียว
เออบอก อ๋อ มันมีเดียวเออถามตาจงให้หน่อยหนูขอซื้อ
จง
ตาจงอยู่สายตาจงไล่จับหนู เออ เวลาเอาข้าวลงจากนาเวลาว่างอันนี้แปลงของลุงแม็ก ต่อไปแปลงของลุงจิ้ง
ตามผมบาทใช่ไหม
ฮะ
ตามผมบาท
ลุงแม็ก
เขาได้ขายก็ขายดูดิว่างั้นเดี๋ยวตันนึง
โอ้ยข้าวนี่มัน
ซื้อเป็นตันผัดว่าไปสอบ
ซื้อไปตัดก็ว่า
เอาไปสอบ
เอาสามสอบนี้ปะ ซื้อข้าวไปให้หานเอาของบ้านจะจริงอ่ะ ลุงแม็กข้าวอะไร
ข้าวเขาเรียกข้าวอะไรข้าวกองขอคอหก
ข้าวสารเหรอ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวใหม่มาให้หนูกินบ้างนะ
ข้าวเหนียวมา
เอาข้าวเหนียวใหม่มาให้หนู
นี่เอาอันนี้มันผสมเยอะ
อันนี้มันข้าวผสมข้าวดี
เหรอ
ข้าวดีที่เป็นที่
เอาไปหางานพอดีละ
ลุงจะมาตัดหน่อยข้าวดี
แล้ววันไหนทำข้าวอีกเนี่ย
ไว้กับ
กี่เดือน
หลังปีใหม่หนูปีใหม่นี่นะ
เดือน มกรา
มกรา
กุมภานะ
อ๋อโอเค
ประมาณนี้
โอ้ยข้าวเยอะ เดี๋ยวต่อไปแปลงนี้ หนูก็จับไม่ได้
เขาจะแม่งเนี่ยเขาผสมข้าวไปหา
เออ
จะไปขอซื้อกับแยกได้
ขอซื้อกับใครอ่ะ
เขาจะไปตากอยู่
อ๋อเขาไปตากก่อน ลุงแม็กลุงแม็ก แม็ก ลุงจิ้งว่าปีเนี้ยลุงจิ้งจะได้กี่ตัน
ข้าวอ่ะ
เออ ปีที่แล้วได้กี่ตัน
มันเฉลี่ยแล้วมันไร่ละตันนี่แหละ
เหรอ ไร่ละตัน อันนี้มีทั้งหมดกี่ไร่
2 ไร่ประมาณ 2ไร่ 2
2 ไร่ก็ 2 ตันหนูว่าได้3 ตันเอา ถ้าได้3 ตันแบ่งหนูตันนะ
มัน ไม่ได้ทำไงก็ไม่ได้หรอก
<laughs> อ้าวแล้
ถ้า ได้
วจะชูเกี่ยวไหมเนี่ย
ไร่ เขาจะหารถกันอื่นไม่รู้หรือยังไงก็มันหาในหน้าคนละ
เหรอ อ๋อคนละในหน้า
คนหรือ
เนี่ย
ถ้าหาเป็นรถไม่ได้จริงๆ
หาในหน้า หาในหน้าในหน้าทำเสาไฟหนูยังไม่เสร็จเลย
นะ
เออ หาในหน้าเอาไม้ไปทำฟืนด้วยเดี๋ยวมาดูที่แปลงลุงจิ้งจะมีหนูไหมแปลงบะแปลงเนี้ยไม่มีหนูหรอก ยาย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 ขาตั้งรถอ่ะ
ฮะไปโน่น
ขาตั้งรถอ่ะ
เดี๋ยวตั้งก็มานี่ล่ะ
เออนั่นมันก็จะเสดิร์ดเอาไว้
ค่อยๆฉีก
เอาบ่ลงก่อนบ่ให้เจลง
เออบ่ข่อยก็เอาเขาพันข่อยก็เอาเขาพันของเจ้าเลยพี่กายข่อยเอาแล้ว
บ่ ว่า
นี่เดี๋ยวดูนะเวลารถเกี่ยวข้าวจะลูก
เอาพันพี่กายนี่มันอยู่น้ำรอนี่มันไปเกิดอ่ะ
นั่นแล้ว
ไหนมาเดี๋ยวมาทำอะไร
เขาก็เกี่ยวข้าวเหมือนกันไม่เหมือนหมายถึงว่าเอาพัน
มาพัน ของแม่ข้าวอะไร
ข้าวเหนียวเอาพันข้าวตะเม็กที่มันเป็นข้าวดีดน่ะนะ
อ๋อ
ให้ลงของตะกิ้งไปเลย
อ๋อ
ตะกิ้งแกคนขยันนะ มันเป็นข้าวดีด
เดี๋ยวอธิบายหนูฟังก่อนข้าวดีดลั่นลั่นลั่น ทำไมต้องบีบแต่
เอาเขาลงนาไหนเขาก็ต้องบีบสิเขาขอเจ้าที่
อ๋อโอเค เดี๋ยวอธิบายข้าวดีดให้หนูฟังก่อน
ข้าวดีดมันเป็นข้าวไม่ดีมันเป็นข้าวที่นกกินน่ะนะ
อ๋อ
มันไม่ได้ผลผลิต
อ๋อหนูก็เห็นว่าพูดข้าวดีดอ้าวแล้วทำไมจะไปให้ตาจิ้งทำไมตาจิ้งก็ยิ่งจะแย่อยู่
ให้ตะกิ้งไปเลยไม่เอา
เออให้ตาจิ้งไปเลยไม่เอาข้าวดีด
ตะกิ้งแกขยันแกต้องมาเอาข้าวดีดออก
อ๋อข้าวดีด
เนี่ยเห็นไหมนะไอ้โบยมัน
อ๋อข้าวดีด
ที่ให้ตาแม็กมาเกี่ยว
ข้าวดีดที่คือว่าไอ้นกมันมากิน
มันจะเป็นมาจากภาคกลางข้าวดีดไม่มีใครอยากได้หรอก
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นข้าวเหมือนข้าวบาเล่ข้าวเขาทำเบียร์น่ะแต่ก่อนก็ทำอยู่นานี่ข้าวบาเล่แต่ว่ามันไม่ได้ผลผลิตภาคเราอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันไม่เหมือนประเทศจีนประเทศมาเลเซียประเทศอะไรนู่นอ่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
มันไม่ดี
อ๋อข้าวดีด เออให้ตาจิ้งไปแล้วกันข้าวไม่ดี <laughs> อ่ะ
หลายแบบไม่หลาย
เดี๋ยวดูซิว่า
ที่เขาก็จะได้หลายเลย
อ๋อเราเพิ่งเข้าใจข้าวว่าข้าวดีดคือข้าวที่นกเอามาแล้วมันเป็นข้าวเหมือนข้าวบาเล่
แต่ว่า ก็ได้สองเดือนเนาะเหลือเดินก็
ที่ประเทศจีนอ๋อโอเค
เดิน
เนี่ยทำนาไม่ใช่เรื่องง่ายต้องรู้อะไรอีกเยอะนะ
แต่เขายังเกิด
ต้องรู้อะไรอีกเยอะ ลงนาก็ต้องบีบแตร
เอากินหรือเที่ยวไปขายนี่หน้าพุ่นพอดียายเห็นบ่
ไปกิน จ้ะ
เออ
เดี๋ยวปีหน้าหนูจะทำมั่งนะ
เจ้านั่น
หนูจะลองทำนามั่งนะ
โอ้ยอย่ามาเฮ็ด
โอ้ย
ดูดีๆ
ให้มันลำบาก
ฮะ
ชาวอย่าไปทำให้มันลำบากเลยชาวนาแล้วมันลำบาก
พอตี
มันลำบากตรงไหนวะ
ลำบากที
นี่เห็นไหมล่ะ
ลำบากหรอก
มันไม่เกิดหรืออะไรก็ได้ไปหามา
เออต้อง
หวานใหม่อีกถ้าเห็นไหมนี่
ไอ้นั่น
อ๋อเป็นเหมือนของลุงแม็กใช่ไหม
นี่แบบนี้นะถ้ามันมีอะไรโอ้
เนอะ ลุงเจ้งว่าของลุงแม็กนี่ได้กี่ตัน
ประมาณ2 ตันไหม
อยู่นี่แหละ
ของแม่ว่าได้กี่ตัน
ไม่รู้มันเหลือ3 ไร่น่ะเพราะว่ามันเกี่ยวไปแล้ว
เนอะ 3 ไร่ก็3 ตันเพราะลุงจิ้งบอกว่าไร่ละตัน
ก็ยังไม่รู้ของแกมันจะได้ไร่ละตันหนึ่ง
ก็ยังไม่รู้
อันนี้ของเขาได้ตันได้อุ้มสองได้อุ้มหนึ่ง
เออ
อุ้มหนึ่งแต่ว่าบ่ยัดปานใดเด้เนาะ อุ้มยัดยัดมันได้2 ตันกว่าอยู่ว่ะ
รู้ไหมว่าหนูว่ามันไม่มีแล้วลุงจิ้งเพราะว่าบ้านหนูแมวเยอะ
โอ้
แม่นเลย
ยบัดยุนั้นมาหลายแท้
ไหนอ่ะ
นี่
เมื่อกี้นี่หนูอ่ะ
แล้วไหนนะตัวนึงไม่เห็นเลย
ไม่ได้มันเอาไม่ได้
<laughs> มันไวกว่าเราใช่ไหม
แมวเยอะแมวมันออกหากินใช่ไหม
เรา แมวนี่รู้ไหมแมวบ้านหนูมันลากมาวางเรียงนะเช้ามานะมัน10 ตัวมันก็จะลากหนูมาวางเรียงตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลาง <laughs> มันวางเรียงจริง
ให้ มันไปล่าให้หมดหน่อยตอนนั้นมันกินข้าวอยู่นี่
<laughs> โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ๆทุกคน
ตอนมัน